สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีนะครับ วันนี้เจอกับลุงเนียงเช่นเคยนะครับ วันนี้ลุงเนียงก็จะมาเสนอโค้งสุดท้ายเลขวิ่งลุงเนียงนะครับ ก็เลขวิ่งลุงเนียงนั้นเข้าติดต่อกันมาหลายงวดนะครับเลขวิ่งลุงเนียงนั้นเข้าติดต่อกันมาหลายงวดนะครับ ก่อนอื่นนั้นก็มาดูคำเตือนก่อนนะครับ ก่อนที่จะเข้าเรื่องกันนะครับ คำเตือนนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกตัวเลขเป็นแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ขอบคุณครับเอาละครับมาดูเลขวิ่งลุงเนียงนะครับ เลขวิ่งลุงเนียงนั้น บอกตรงๆว่าช่องของลุงเนียงนี้ ก็มีเลขหลักๆก็คือเลขสายด่วนบางหัวเสือแล้วก็เลขวิ่งลุงเนียงนะครับ ที่เป็นตัวหลักของช่องของลุงเนียงนะครับสำหรับเลขวิ่งสายด่วนบางหัวเสือก็ได้ลงให้ท่านผู้ชมไปแล้วโค้งสุดท้ายเมื่อวานนี้นะครับ แล้วก็วันนี้ก็ลุงเนียงก็จะมาลงเลขวิ่งลุงเนียงให้นะครับ ซึ่งเลขวิ่งลุงเนียงก็ดูสถิตินะครับ เข้ามาทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12งวดที่13หลุด แล้วก็มาเข้างวดที่14นะครับ แล้วทีนี้มาดูงวดที่15จะมาไหมนะครับ ตามสถิติแล้วเพิ่งหลุดไปงวดเดียวนะครับ ก็มาดูกันนะครับซึ่งงวดที่แล้วเลขวิ่งลุงเนียงที่ให้ไปนะครับ นี่ไหมครับ ที่เลขวิ่งลุงเนียงให้2กับ3ไปนะครับ แล้วก็เข้าที่72นะครับ ให้ไป27แล้วก็72ก็เป็นตัวกลับนะครับ เพราะว่าก็ลุงเนียงก็ต้องก็ให้กลับอยู่แล้วนะครับ ก็มาดูกันเลยครับ เลขวิ่งลุงเนียงนะครับ จับตาดูให้ดีๆนะครับ แล้วก็อยากให้ท่านผู้ชมติดตามเลขวิ่งลุงเนียงให้ดีๆนะครับ สถิตินั้นไม่ธรรมดานะครับ สถิติเลขวิ่งของลุงเนียงนะครับ งวดนี้ก็เอาเป็นวิ่งบนเลยนะครับ 8 กับ 9 นะครับ ก็เลขคู่นี้ลงล่างได้ด้วยนะครับ มีโอกาสลงล่างด้วยนะครับ ก็แต่ว่าให้เน้นบนนะครับ เน้นบนกันล่างไว้นะครับสำหรับเลขวิ่งนั้น เลขวิ่งของลุงเนียงนั้น สถิติดีมากนะครับ สถิติดีมาก ไม่ได้โม้ไม่ได้คุยนะครับ ที่พูดในเรื่องจริงนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมติดตามให้ดีๆนะครับ เลขวิ่งลุงเนียงนะครับ เพียงแต่ว่าลุงเนียงจับคู่ไม่ค่อยแม่นเท่านั้นเองนะครับ ส่วนเลขวิ่งนั้นไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับงวดนี้ลุงเนียงจะจับคู่ให้นะครับถ้า8มานะครับ ถ้า8มาก็จะมี8 1 8 5 8 7 8 9นะครับ ถ้า9มานะครับก็จะเป็น 9 0 9 1 9 5แล้วก็97นะครับ ทั้งหมด8หางนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ก็ท่านผู้ชมก็ ใช้วิจารณญาณนะครับ ชอบตัวไหน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ สำหรับเลข8หางนี้ลุงเนียงจะฟันให้นะครับจะเน้นให้นะครับสำหรับคนงบน้อยนะครับ ลุงเนียงเน้นให้เลยครับ2หางนะครับ เอาละครับ เลขที่ลุงเนียงวงกลมคือตัวเน้นนะครับส่วนตัวอื่นนั้น กันนะครับเป็นเลขกันนะครับ ก็ลุงเนียงฟันให้2หางก็คือ87แล้วก็97นั่นเองนะครับ ท่านผู้ชมครับ ก็ดูแล้วก็ใช้วิจารณญาณให้ดีนะครับ ตัวเลขทุกตัวนั้นลุงเนียงให้เป็น แนวทางนะครับ มีเข้ามีหลุด นะครับ ก็ขอให้ คิดก่อนเล่นนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ ให้ใช้วิจารณญาณ นะครับ งวดนี้เป็น งวดวันที่1เดือน7 66นะครับ ลุงเนียง ก็เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ลุงเนียงก็ลง เลข วิ่งของลุงเนียงให้ไปแล้วนะครับ สำหรับท่านที่ชอบวิ่งนะครับ ลุงเนียงเน้นที่9นะครับ ถ้าจะวิ่งนะครับวิ่ง9ลอง8นะครับ วิ่ง9ลอง8บนนะครับบนเท่านั้นนะครับ ทีนี้ คลิปนี้ก็ ลุงเนียงก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่าน จงโชคดีมีตังใช้นะครับ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ จงคุ้มครอง แล้วก็ ดลบันดาลให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีแต่โชคแต่ลาภ ด้วยนะครับสำหรับลุงเนียงก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ